Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life.
สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำค่าของการบล็อกนะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีกนั่นเอง ซึ่ง สอง ค่านี้นะครับ บอกเลยว่ามีความจำเป็นมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดใครตัวบางนะครับ หรือว่าไม่ถึกเนี่ยสองค่านี้จำเป็นมากๆที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถลง dungeon ได้แบบง่ายๆนะครับ หรือว่าลุยกับบอสได้นั่นเองนะครับ เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า สอง ค่านี้มันเป็นยังไงครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมดีของเกม Cabal Mobile กันก่อนนะครับสำหรับเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็มีกิจกรรมล็อกอินนะครับ รับรางวัลฟรีทุกวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับสำหรับกิจกรรมที่รับไอเทมทุกวันนะครับ โดยให้เรานะครับทำการล็อกอินนะครับ เราก็จะได้ไอเทมฟรีมากมายนะครับ ทั้งในส่วนของชุด costume นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ น้ำยาเพิ่ม เอส พี และกล่องที่จะให้เราลุ้นในส่วนของไอเทมต่างๆด้วยนะครับ โดยกล่องที่จะให้เราลุ้นไอเทมต่างก็จะมีกล่อง Login Box นะครับ ซึ่งเราจะได้ในวันที่ เจ็ด วันที่ สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยการล็อกอินต่อเนื่องก็ได้รางวัลอีกเหมือนกันนะครับ ก็จะมีการล็อกอินต่อเนื่อง ห้า วัน สิบ วัน สิบห้า วัน แล้วก็ ยี่สิบ วันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ไอเทมฟรีทุกวันก็อย่าลืมมาล็อกอินกับเกม Cabal Mobile กันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตนะครับ ตอนนี้ monster โจมตีตัวละครของผมอยู่นะครับ ก็จะเห็นคำว่าบล็อกนะครับนี่ครับขึ้นมาแล้วก็จะมีคำว่า miss ด้วยนะครับ ซึ่งสองค่านี้นะครับมีความแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละตัวนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ monster level หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ซึ่งตัวละครของผมเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ ก็สามารถที่จะบล็อกนะครับ แล้วก็เวลาโจมตีมันก็จะเป็น miss ด้วย เดี๋ยวผมจะให้ไปดูในส่วนของ monster ที่เลเวลสูงกว่านี้นะครับ มาดูกันว่ามันจะยังบล็อกและ miss อยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับผมก็จะย้ายมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปในส่วนที่ monster level สูงกว่านี้นะครับ ตรงนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับอ่ะนะครับ เห็นไหมครับ ก็ยังโจมตีก็ยังมีบล็อกกับ miss ขึ้นอยู่นะครับ ทีนี้จะไปในส่วนที่เลเวลสูงกว่านี้นะครับ เอาที่ monster level สูงกว่านี้ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ monster ก็จะเลเวลนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่ามันสามารถบล็อกแล้วก็ miss ได้นะครับนี่ครับ คือมันจะดีมากๆนะครับสำหรับใครที่มี สองค่านี้นะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับสำหรับ สอง ค่านี้นะครับ ก็คือนะครับ ถ้าเพื่อนเปิดเข้ามานะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับในส่วนของนี่นะครับ Defense Rate นะครับ แล้วก็ Evasion นะครับสำหรับ Defense Rate นะครับ ก็คือค่าที่จะเป็นการบล็อกนั่นเอง เวลาที่มอนสเตอร์โจมตีเรานะครับ ถ้าเกิดเรามีค่านี้เยอะๆนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าบล็อกอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรานะครับมี Evasion เยอะนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า Miss นั่นเองนะครับ Miss ก็คือหลบหลีกนะครับ ส่วน Defense Rate เนี่ยก็คือเป็นการบล็อกการโจมตีนั่นเอง สองค่านี้อันไหนดีกว่ากันนะครับ ก็จะเริ่มจาก Defense Rate ก่อนนะครับ Defense Rate ก็จะเป็นค่าที่ทำให้เราบล็อกนั่นเอง แต่ว่านะครับบล็อกได้จริงนะครับ บล็อกการโจมตีได้ แต่ว่าจะไม่บล็อกในส่วนของสถานะต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่น โจมตีแล้วมีค่าที่ทำให้ล้มนะครับ หรือว่าทำให้เกิดสถานะต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถป้องกันได้นะครับสำหรับ Defense Rate ก็คือจะทำได้แค่การบล็อกการโจมตีเท่านั้น แต่ว่าไม่สามารถต้านสถานะต่างๆที่ที่ได้รับได้นั่นเองสำหรับค่า Evasion นะครับ ก็คือที่จะทำให้เกิดคำว่า Miss นะครับ ก็คือเป็นการหลบหลีกนั่นเองสำหรับ Evasion เนี่ยจะหลบหลีกทุกอย่างนะครับ ทั้งในส่วนของการโจมตีนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าสถานะต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น อันนี้คือจะหลบหลีกให้ทั้งหมดนะครับ บอกเลยว่าค่า Evasion เนี่ยดีมาก แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหายากสักหน่อยนะครับ อย่างตัวของผมนะครับก็จะมี Defense Rate นะครับอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ Evasion เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก สำหรับค่า Defense Rate กับค่า Evasion นะครับ Defense Rate นะครับก็จะหักลบกันนะครับกับค่า Attack Rate นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดคู่ต่อสู้ของเรานะครับ มี Attack Rate ที่สูงนะครับ ตัวละครของเราก็อาจจะมีโอกาสบล็อกได้น้อยลงนั่นเองนะครับสำหรับค่า Evasion นะครับ หรือว่าค่าหลบหลีกนะครับ ก็จะหักลบกันกับค่า Accuracy นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ อ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ก็จะหักลบกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสำหรับ สองค่านี้นะครับจำเป็นมากๆ ถ้าเกิดใครนะครับมีทั้งในส่วนของ Defense Rate แล้วก็ Evasion นะครับ ในการที่จะชนบอส หรือว่าลุยดันเจียนคนเดียวนะจะไปได้ง่ายมากนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับ สองค่านี้มันมาจากส่วนไหนบ้างนะครับ ก็จะให้ดูนะครับในส่วนของทั้ง Defense Rate นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Evasion นะครับสำหรับพวก Defense Rate ก็จะอยู่กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างชุดอุปกรณ์สวมใส่ของเรานะครับ ก็จะมีพวกค่า Defense Rate ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสกิลเหมือนก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีสกิลที่ไปเพิ่ม Defense Rate นะครับ อย่างเช่นพวกสกิลติดตัวแบบนี้นะครับ ตัว ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับก็จะเพิ่ม Defense Rate ให้กับเรานะครับ ก็หนึ่งก็คือจะมาจากในส่วนของ skill นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Essence Rune นะครับที่จะเพิ่ม Defense Rate เหมือนกันเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ อันนี้คือ Defense Rate นะครับ ทีนี้ Evasion นะครับถามว่าจากส่วนไหนได้บ้าง ก็จะมีจากพวกเครื่องประดับก็มีนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ Evasion เพิ่ม สามร้อย นะครับนี่ครับ แล้วก็ในส่วนของชุดนะครับ แต่ว่าชุดเนี่ยผมใส่ไม่ได้นะครับ มันเป็นของ จี แอล นะครับ แต่ว่าก็จะมีชุดที่เพิ่ม Evasion เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะหาได้นะครับสำหรับค่า Evasion ก็คือค่าหลบหลีกนะครับ ก็คือผ้าคลุมนั่นเองนะครับสำหรับผ้าคลุมนะครับก็จะเป็นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผ้าคลุมตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของ Evasion นะครับ แล้วก็เพิ่ม Defense Rate ด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นระดับสูงๆนะครับ อย่างเช่นเอาเป็นระดับสูงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่อย่างตัวนี้ครับ เพิ่ม Evasion ถึง หกร้อย นะครับ แล้วก็เพิ่ม Defense Rate หนึ่งร้อยสี่สิบ ถือว่าดีมากๆนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยก็แพงเหมือนกันนะครับ สามร้อย กว่า เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลุย dungeon แบบสบายนะครับ หรือว่าใครตัวบางสายอาชีพตัวบางนะครับ อย่างเช่นอาชีพปืนอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะหาค่า Defense Rate เพื่อไปบล็อกนะครับ หรือว่าหาค่า Evasion เพื่อไปหลบหลีกได้ ในการที่จะลุย dungeon ก็จะลุยได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้โดยลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ